ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้การเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้เจ๋งสุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะธีราทรเผยทีมชาติไทยชุดที่ดีสุดในครั้งนี้โดยทางงานนี้นะผมเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติสองนารุกจากทางเจลีกลีกของสุขทางญี่ปุ่นและก็ทางเอเลียสโดเราะปาการหลัง2เมตรจากทางบาร์บรียูไนเต็ดตบเท้าเดินทางเข้าสมทบทีมสู่แคมป์ทัพช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปรกิ้งเตรียมประเดิมนัดแรกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียพบกับทางทีมชาติจีนณสนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 16 พฤศจิกายนจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ซึ่งทางธีราทรแบ็กซ้ายทางดีกรีแชมป์เจลีกนะฮะลีกสุขทางญี่ปุ่นเปิดใจยกทีมชาติไทยชุดนี้คือทีมที่ดีที่สุดนะฮะตั้งแต่เล่นให้กับทางทีมชาติไทยมาโดยงานนี้ตอนที่เริ่มซ้อมเกือบครบทุกคนแล้วขาดเพียงแค่สุวรรณัฐเหมือนตาที่กำลังเดินทางเข้ามาผมเชื่อว่าใน 26 คนนี้ก็พยายามจะพิสูจน์ตนเองในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะสอดแทรกเป็น 11 คนแรกของทีมชาติไทยให้จงได้ในการพบกับทางทีมชาติจีนวันนี้เริ่มลงแท็กติกทุกคนก็ต้องมีสมาธิกับเกมที่ถึงนี้ครับแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นเกมในบ้านของเรา เราก็ต้องการจะเก็บ3แต้มนี้ให้จงได้ในแมตช์ที่จะเล่นกับจีนแน่นอนว่าเราทุกคนก็โฟกัสและก็มีสมาธิเพื่อจะคว้า3แต้มแรกให้กับทางทีมชาติไทยในการเล่นฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้ เห็นเขาบอกว่าตั๋วเข้าชมเกมใกล้หมดแล้วนะครับผมเชื่อว่าการเป็นทีมชาติไทยยังไงแฟนบอลของไทยนั้นก็ให้การสนับสนุนเข้ามาเชียร์ในเกมนี้อย่างแน่นอนยิ่งเป็นการคัดบอลโลกด้วยทุกคนจะเข้ามาสร้างบรรยากาศให้กับทางทีมชาติไทยอย่างแน่นอนโดยทีมชุดนี้นะฮะเป็นทีมดีที่สุดในรอบหลายปีเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนได้ไปค้าแข้งที่ต่างประเทศทุกคนมีประสบการณ์มีคุณภาพมากกว่าเดิมในช่วงที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเรายังไม่ค่อยมีนักเตะไปเล่นที่ต่างประเทศเยอะตอนนี้ก็มีทั้งเช็คสุภโชคสารชาติบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา และก็สมนัทเหมือนตารวมทั้งเจชนาธิปสงกระสินกับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่เคยไปเล่นที่ญี่ปุ่นคิดว่าทีมชุดนี้ก็พร้อมที่จะเล่นกับจีนและก็สิงคโปร์เราน่าจะทำผลงานได้ดีในครั้งนี้นะ ผมเป็นว่างานนี้ก็อุ้มธีราทรบุญมาทันบอกว่างานนี้ชุดนี้ดีสุดนะฮะเพราะฉะนั้นมาร่วมเชียร์และไปให้กำลังใจพวกเขากันเยอะๆนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะกุนซือคนใหม่เต็งคุมทัพอูราวะเรดแทนที่มาเซียสกอซ่านะ โดยหลังกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะฮะมาเซียสกอร์ซ่าจ่อจะลาทีมอุรวัตเรดไดมอนด์ทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียหลังจบฤดูกาลนี้ล่าสุดนั้นทางสื่อญี่ปุ่นเปิดโฉมกุนซือตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทัพอุราวะเรดในฤดูกาลหน้าคือริคาโด โปรดิเกสหลังจากที่มาเซียสกอร์ซ่าปฏิเสธจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางอุราวะเรดและจะกลับไปทำงานที่โปแลนด์โดยงานนี้ทางกุนซือนะฮะตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทัพอุราวะเรดแทนที่มาเซียสกอร์ซ่าก็คือริคาโด โปรดิเกสอดีตโค้ชของทีมเมื่อฤดูกาลก่อนที่เคยคุม 2 ทีมไทยลีกอย่าง BG ปทุมและก็ราชบุรี FC มาแล้วซึ่งริคาโด โปรดิเกสรู้จักศักยภาพนักเตะไทยเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาอย่างแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เล่นงานยู23 ปีทีมชาติไทยเข้าแคมป์ซ้อมเบอร์เรดฟอร์ดถอนตัวคณะคำยกเสียบแทนนะจ๊ะโดยงานนี้ทางด้านของยู23 ปีทีมชาติไทยรายงานตัวฟีฟ่าเดย์เจมส์เบอร์เรดฟอร์ดฟูลแบ็กอุทัยธานีป่วยถอนตัวเรียกคณะคำยกจากเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะทีแทนเตรียมอุ่นเครื่องโปลิศเทโรในวันที่ 15 พฤศจิกายนและก็ชลบุรี FC วันที่ 18 พฤศจิกายนโดยงานนี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเวลา 12 นาฬิกาณโรงแรม ESC Park รังสิตผู้บอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเดินทางมารายงานตัวเพื่อฝึกซ้อมประจำช่วงเดือนพฤศจิกายน 2516 ในช่วงฟีฟ่าเดย์โดยการรายงานตัวในครั้งนี้มีนักเตะทั้งหมด 23 รายโดยมีเจมส์เบอร์เรดฟอร์ดแบ็คขวาจากสโมสรอุทัยธานี FC ได้ขอถอนตัวเนื่องจากว่ามีอาการป่วยและทางสตาฟโค้ชเองก็ได้เรียกคณะคำยกจากสโมสรเมืองทองมาแทนที่ภายในการรายงานตัวเนี่ยอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยู23 ปีได้กล่าวเลยนะว่าก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้โอกาสในวันนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้ทุกคนพยายามทำให้เต็มที่ทุกการซ้อมพยายามโชว์ฟอร์มของตนเองให้โค้ชได้เห็นและเรียนรู้ทั้งจากเพื่อนร่วมทีมและก็พยายามปรับตัวเข้าหากันแคมป์นี้แม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็มองว่าเป็นแคมป์เป็นที่มีความสำคัญโดยเฉพาะนะฮะการได้อุ่นเครื่องกับทีมระดับไทยลีกทั้ง2นัดที่มองว่ามันจะเป็นบททดสอบชั้นดีของแต่ละคนซึ่งทางเราเองนั้นก็พยายามจะเก็บข้อมูลทุกคนให้ได้มากที่สุดและก็จะพยายามพัฒนาช่วยเหลือให้ตัวของเขานั้นมีสภาพร่างกายที่พร้อมและก็ทำให้ทุกคนได้มีโอกาสในการลงสนามกับสโมสรได้มากขึ้นกว่าเดิมโดยในแคมป์ปีนี้เราเรียกนักเตะมาทั้งหมด 23 คนก็จริง แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้ร่วมซ้อมซึ่งโอกาสสำหรับทุกคนก็ยังคงเปิดกว้างอยู่ซึ่งก็หวังว่าทุกคนเองก็จะพยายามแข่งขันกันเต็มที่เพื่อคว้าโอกาสในการไปเล่นรายการปรีโอลิมปิกที่กาตาร์สำหรับทีมชาติไทยชุดยู23 ปีจะเก็บตัวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนโดยจะมีการอุ่นเครื่องแบบปิด 2 นัดกับสโมสรโปลิศเทโร FC และก็ชลบุรี FC วันที่ 15 และก็ 18 พฤศจิกายนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบิ๊กแดงเปิดเดินทางให้โอวาทโต๊ะเล็กสาวไทยชุดเตรียมบูเอเชียนอินดอร์เกมโดยบิ๊กแดงเข้าชมเกมการฝึกซ้อมของทัพฟุตซอลสาวไทยพร้อมกระตุ้นทีมนะฮะให้เต็มที่และก็อยู่ในกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดโดยพลตำรวจตรีดิรกนะฮะดิเรกปรังดีผู้จัดการทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมด้วยนายกฤษดาสัจกุลผู้ช่วยผู้จัดการทีมเดินทางมาร่วมชมการฝึกซ้อมของทัพฟุตซอลทีมชาติไทยหญิงชุดเตรียมลงเตะเอเชียนอินดอร์เกมพร้อมกับให้โอวาทและก็กระตุ้นให้นักเตะมีความมุ่งมั่นในการเก็บตัวฝึกซ้อมณสนามฟุตซอล House of Thai Football วันที่ 13 พฤศจิกายนโดยก่อนจะลุยเอเชียนอินดอร์เกมและก็ทางมาเชียลอาร์ตเกม 2024 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 6 มีนาคมณสนามยิมเนเซียม 5 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตทีมชาติไทยจะลงเตะฐานะแชมป์เก่าที่คว้าเหรียญทองจากครั้งล่าสุดปี 2017 ที่ประเทศเติร์กเมนิสถาน ขณะที่บิ๊กแดงได้กล่าวเน้นย้ำเรื่องของระเบียบวินัยในการเก็บตัวในครั้งนี้ว่าตอนนี้ทุกคนได้มารวมตัวเข้าแคมป์ร่วมกันในนามทีมชาติไทยจะต้องรักษาปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดทั้งการตื่นนอนรับประทานอาหารการฝึกซ้อมขอให้อยู่ในกรอบเวลาที่ทีมวางเอาไว้และเรื่องของแอลกอฮอล์ขอให้งดในการเก็บตัวในครั้งนี้ส่วนรายชื่อผู้เล่นประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูศศิประภาสุขแสนจากกรุงเทพมหานคร พันนิพากมลรัตน์จาก BGC บัณฑิตเอเชียหนึ่งฤทัยสรหงษ์จากม.เกษมบัณฑิตผู้เล่นตัวรับสาวิตรีหม่ำยะรีกรุงเทพมหานครจิรประภานิ่มรัตนสิงห์ BGC บัณฑิตเอเชียจิรประภาทัพสุรีกรุงเทพมหานครณัฐมนอาจกล้าแอสวูชม.ศรีนครินทร์วิโรจน์ สวภาตรางาจากแอสวูดศรีนครินทร์วิโรจน์พันวษากิ่งทองจากม.เกษมบัณฑิตส่วนผู้เล่นริมเส้นก็จะมีเจนจิราบุภาหัตไทยชนกเทพคุณกรุงเทพมหานครปาทิตาบุญโพ BGC บัณฑิตเอเชียมุทิตาเส้นครามจากกรุงเทพมหานครแพรพลอยหัวใจเพชรจากม.ราชภัฏสวนสุนันทาศศิการทองดีจากม.เกษมบัณฑิตแสงประวีมีขำจาก BGC บัณฑิตเอเชียส่วนผู้เล่นหน้าเป้าก็จะมีดาริกาเพียรภายลุนจากกรุงเทพระดาวันกลิ่นบุญแก้วจากกรุงเทพปนัดดาตุ่มใสจากแอชบูม.ศรีนครินทร์แล้วก็อรไทยศรีมณีจากทาง BGC บัณฑิตเอเชีย สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยทั้ง 20 คนนั้นยังคงยึดแกนหลักทั้งหมดที่เก็บตัวมาต่อเนื่องตั้งแต่การแข่งขัน NSDF ฟุตซอล Women Championship 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมาช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาส่วนการฝึกซ้อมมื้อนี้จะขาด 4 แข้งซึ่งทางสโมสร BGC บัณฑิตเอเชียได้ขอถอนตัวไปแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยได้แก่อรไทยศรีมณีแสงระวีมีขำปฏิตาบุญโพและก็จิรประภานิ่มรัตนสิงห์ ผมเป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะงานนี้มีทั้งทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดU23 ปีแล้วก็ทีมชาติไทยชุดของทางทีมหญิงกันด้วยนะครับและนี่ก็เป็น ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ